สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกรายการ Cyber Channel และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะพามานะครับ สอนวิธีการนะครับ สมัครพร้อมเพย์นะครับของธนาคารธนชาตนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่านะครับ thanachart connect นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำนะครับ ไอ ที มาประยุกต์ใช้นะครับ กับชีวิตประจำวันนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ มาชมกันได้เลยนะครับว่าวิธีการสมัครพร้อมเพย์ของธนาคารธนชาตมีกี่ขั้นตอนแล้วมีอย่างไรบ้างนะครับ เชิญเลยครับ ก่อนอื่นนะครับให้ท่านเปิดแอปที่ชื่อว่านะครับ thanachart connect นะครับ และให้ท่านล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านล็อกอินเข้ามานะครับ ท่านก็จะเจอหน้าบัญชีของท่านนะครับ ก็จะมีเอ่อโอนเงินเติมเงินบัญชีจ่ายบิล คิว อาร์ Code ของฉันนะครับ บริการอื่นๆนะครับ ให้ท่านมองไปที่นะครับ การตั้งค่านะครับ รูปฟันเฟืองนะครับ ด้านล่างสุดนะครับ ขวามือนะครับ ให้ท่านคลิกตรงนั้นนะครับ เมื่อท่านคลิกเสร็จแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับเอ่อเขาจะเขียนว่าข้อมูลส่วนตัวนะครับ บัญชีของฉันนะครับ รับโอนเงินด้วยหมายเลขโทรศัพท์นะครับ จัดการพร้อมเพย์นะครับ จัดการรายการโปรดนะครับ ความปลอดภัยนะครับ การแจ้งเตือนนะครับ ข่าวสารโปรโมชั่นของธนาคารนะครับ แจ้งเตือนการทำรายการธุรกรรมนะครับ ในที่นี้นะครับเรามาสมัครพร้อมเพย์นะครับ เราก็เลือกเมนูนะครับ จัดการพร้อมเพย์นะครับ ให้คลิกเข้าไปนะครับ เมื่อท่านคลิกเข้ามานะครับ ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ เขาจะเขียนว่าไม่พบข้อมูลการลงทะเบียนพร้อมเพย์ของคุณนะครับ ตอนนี้ทางรายการของเรายังไม่ได้สมัครนะครับ เราจะสมัครพร้อมๆกันนะครับ เราก็กดคำว่าสมัครบริการพร้อมเพย์นะครับ เมื่อท่านกดเข้าไปแล้วนะครับ ท่านก็จะมาเจอหน้านี้นะครับ ข้อตกลงและเงื่อนไขบริการพร้อมเพย์อะไรต่างๆนะครับ ให้ท่านอ่านให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อท่านอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ท่านกดติ๊กถูกตรงคำว่าฉันได้อ่านและเห็นด้วยกับข้อตกลงและเงื่อนไขนะครับ เมื่อท่านกดติ๊กถูกนะครับ ท่านก็กดถัดไปได้เลยนะครับ เมื่อท่านกดถัดไปนะครับ ท่านก็จะเจอหน้านี้นะครับ กรอกข้อมูลของคุณนะครับ อันนี้ บัญชีเงินฝากของเรานะครับ อันแรกนะครับ อันนี้ประเภทพร้อมเพย์นะครับ ให้เราเลือกว่าเราจะเลือก หมายเลขประจำตัวประชาชน หรือว่า เลือกหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ให้กด ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้แล้วนะครับ ก็จะขึ้น คำว่าเลขบัตรประจำตัวประชาชน หรือว่าหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ในที่นี้นะครับ ผมเลือกเอาหมายเลขโทรศัพท์นะครับ เพราะว่าหมายเลขประจำตัวประชาชนได้สมัครกับธนาคารอื่นไปแล้วนะครับ ก็เลยสมัครซ้อนกันไม่ได้นะครับ ให้กดตรงหมายเลขโทรศัพท์ของเรานะครับ เพราะว่าเราจะผูกกับหมายเลขโทรศัพท์นะครับ ก็จะมีรายละเอียดการแก้ไขนะครับ ก็จะมีชื่อบัญชี นะครับ เลขที่บัญชีนะครับ ประเภทพร้อมเพย์นะครับ อันนี้เป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ แล้วก็กดยืนยันนะครับ เมื่อท่านยืนยันเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีนะครับ ข้อความนะครับ เอส เอ็ม เอส ครับ จาก thanachart connect นะครับ หรือว่า รหัส โอ ที พี นะครับ หก หลักนะครับ ให้เรากรอกตรงช่องสี่เหลี่ยมๆนี้นะครับ เมื่อท่านกรอกเสร็จแล้วนะครับ ก็จะ มาเจอหน้านี้นะครับ สมัครใช้บริการพร้อมเพย์สำเร็จนะครับ อันนี้ กลับสู่หน้าพร้อมเพย์ได้เลยนะครับ เมื่อท่านสมัครสำเร็จนะครับ ท่านก็จะได้รับ เอส เอ็ม เอส นะครับ จาก thanachart connect นะครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นวิธีการสมัครพร้อมเพย์นะครับของธนาคารธนชาตนะครับ ผ่านแอปที่ชื่อว่านะครับ thanachart connect นะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ Cyber Channel ของเรานะครับ รายการ Cyber Channel ของเรานะครับ ก็จะนำ ไอ ที มาประยุกต์ใช้นะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ สวัสดีครับ